สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงกับแปมบารมินอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มโย่งอาร์มแชร์นะคะ ที่ตอนนี้ค่ะได้ประกาศว่าภรรยาสาวนะคะ ได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่รอคอยมานานถึง เก้า ปีค่ะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นของขวัญครบรอบงานแต่งที่พิเศษมากสำหรับทั้งคู่เลยนะคะ
หากเมื่อย้อนกลับไปค่ะ หนุ่มโย่งอาร์มแชร์ค่ะ เคยเล่าโมเมนต์น่ารักน่ารักว่า ช่วงที่จีบสาวก้อยใหม่ๆนะคะ หนุ่มโย่งอาร์มแชร์ค่ะ ชอบหาเรื่องชวนสาวก้อยไปดูหนังด้วยกัน เพราะว่ามันจะทำให้หนุ่มโย่งเนี่ยค่ะ ได้นั่งใกล้กับสาวก้อยนานๆ และโรงหนังเรื่องแรกที่ทั้งคู่ไปนะคะ ก็คือโรงหนังสเกลล่าค่ะ แต่เมื่อหนุ่มโย่งรู้ข่าวว่าโรงหนังสเกลล่าเนี่ยกำลังจะปิดตัวลง หนุ่มโย่งค่ะก็พยายามทุกทางที่จะติดต่อขอซื้อเก้าอี้ในโรงหนัง โดยเฉพาะหมายเลขที่เคยนั่งด้วยกันครั้งแรก และสุดท้ายค่ะ ก็ได้เก้าอี้ตัวนั้นมาจนได้ ซึ่งก็เป็นเลขเดียวกับที่เคยนั่งกับสาวก้อยครั้งแรกเลยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็ยอมใจในความพยายามของหนุ่มโย่งอาร์มแชร์จริงๆเลยค่ะ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ สาวก้อยก็ได้โพสต์รูปใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ เป็นภาพอัลตราซาวด์สุดน่ารักค่ะพร้อมระบุข้อความว่า ดีใจที่สุดในโลกเลยค่ะ เก็บไว้ตั้งนานกว่าจะได้บอก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์ ช่วยรุ้น และเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นการรอคอยมา เก้า ปี ที่คุ้มค่าที่สุดในโลกเลย ขอบคุณคุณพ่อคนเก่ง โย่งอาร์มแชร์มากๆเลยนะคะ ที่ดูแลคุณแม่ทุกเรื่องเลย รู้ว่าคุณพ่อเหนื่อย รักที่สุด ส่วนทางด้านหนุ่มโย่งอาร์มแชร์ค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์สุดน่ารักเหมือนกันพร้อมข้อความว่า วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานปีที่ เก้า ของเราครับ หลังจากที่พยายามและรอคอยมา เก้า ปี ดีใจจังเลย ของขวัญครบรอบแต่งงานปีนี้ ทำให้เราสองคนมีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ รักคุณที่สุดเลย ซึ่งก็มีเหล่าดารานะคะ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะคะ แล้วก็ทางมาดามเม้าท์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่เช่นกันค่ะ
เวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ สามารถเข้ามาติดตามและพูดคุยกับพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ